ครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อธิบาย ตัวฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาของ EA SJPI เวอร์ชัน S หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่ง ตัวหน้าตาพารามิเตอร์นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ จะ มีการใส่ key นะครับหลักๆนะครับก็ใส่ password นะครับผม ก็พวก เนี้ยก็จะเหมือนกันหมดเลย ก็จะมีเพิ่มเติมมาอยู่ สาม ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนกันนะครับ ในส่วน ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีการเพิ่มนะครับ ตัว นี้นะครับ select range day of week ในส่วนของ ฟังก์ชัน range นะครับ โดยปกติเนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ ค่าเริ่มต้นมันจะเป็นวัน วันจันทร์นะครับ Monday โดยตัวนี้มันจะคำนวณใน ใน range นะครับ ในการ คำนวณ การ ขยับของตัวกราฟนะครับ ว่าขยับไปกี่ ระยะเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะมาคำนวณ โดยมันจะรีเซ็ตของวันจันทร์นะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี่ย ผมให้ ทาง ทาง user เนี่ย ได้มีการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ โดยผมแนะนำนะครับ ให้ให้เป็นวัน อาทิตย์นะครับ ลงวันจันทร์เนี่ย ตัวนี้โมเมนตัมมันก็จะเปลี่ยนช้านะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็จะใช้เป็นวันจันทร์ เพราะว่าโมเมนตัมมันมักจะ เปลี่ยน เป็นวันจันทร์นะครับ กราฟก็จะเริ่มวิ่งนะครับวัน เออโทษทีครับ วันจันทร์เนี่ยรีเซ็ตวันอังคาร กราฟจะเริ่มวิ่งนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือกราฟจะวิ่ง ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เป็นบางวันนะครับ ที่ที่ผมมาก็เลยต้อง ทำไอ้ตัวนี้มาเพื่อจะให้ user เนี่ย ได้เลือกใช้ว่า จะเอาเป็นวันไหนนะครับ เพราะว่า แต่ละวันมันก็ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนมากแต่ก่อนก็คือมันจะเริ่มวิ่งวันอังคารที่ผมสังเกตนะครับ เพราะว่าปกติ เทรดเดอร์ที่ผมเคย คุยแล้วก็เคยไป แชร์ประสบการณ์ก็เริ่ม เทรดวันอังคารกันนะครับ ก็ จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว support and resistance นะครับ ก็เหมือนกันนะครับไอตัวนี้ ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือไอตัวนี้นะครับ select เอส แอนด์ อาร์ day of week นะครับ ปกติ ผมก็จะเป็นวัน เวอร์ชันเก่านะจะเป็นวันจันทร์นะครับ ในการคำนวณ แนวรับแนวต้านนะครับ ทีนี้ ผมก็จะ มาใช้ทุกวันนี้เนี่ยก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์นะครับ เพื่อจะให้ ตัว แนวรับแนวต้านนั้นคำนวณไวขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจะมี ตัว ปัญหาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อว่าตัว indicator เนี่ย มันเปลี่ยนเป็น sell แล้วนะครับเป็นสัญญาณ sell มา แต่ แต่ไอตัวโมเมนตัมเนี่ย มัน มันยังคำนวณเป็นวัน วันจันทร์อยู่ ยังไม่ reset นะครับ มันทำให้ไม่ออกออเดอร์นะครับ เลยเสียโอกาสการออกออเดอร์ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวโมเมนตัมหรือ พวก นี่นะครับ พวก resistance แล้วก็ ตัว support and resistance เองเนี่ย ก็เลยต้องเปลี่ยน มาเป็นวันอาทิตย์เพื่อจะให้มัน คำนวณแนวรับแนวต้านนั้น ไวขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเป็นวัน วันไหนแล้วตาม ตามใจเลยนะครับว่า ลองดูว่าวันไหนจะให้มา reset อยู่เป็นวันศุกร์ไหมหรือวันเสาร์นะครับ ได้หมดนะครับไอตัวนี้ก็จะ มาทำให้เราได้ ตั้งค่าได้ยืดหยุ่น แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นส่วนแรกนะครับผม ในส่วนนี้สองก็จะเป็นส่วนของ โมเมนตัมนะครับ ส่วนในโมเมนตัมนี้ก็จะมี ตัว ฟังก์ชัน trend meter มานะครับ โดยที่ ค่าเริ่มต้นจะเป็น false นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าต้องการใช้ก็ เปิดเป็น true นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมาช่วยใน ส่วนไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตัวมิเตอร์จะมาช่วยในการ เป็นเงื่อนไขในการ cut loss นะครับ ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วตัว cut loss เราก็ก็มีนะครับเวอร์ชัน ก่อนๆนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเนี่ย cut loss นะครับ ว่า cut loss จะ fix หรือไม่ fix นะครับ เหมือนกันนะครับว่าถึงตามที่เราเซตไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ก็ให้ cut loss นะครับ ซึ่ง ผมก็เลยมองเห็น ไอ้ปัญหาตัวนี้เพื่อจะ ลดการ ตัด กำไรหรือตัด ขาดทุนเพื่อรักษาทุนให้มากที่สุดไอ้ตัวนี้ก็เลยจะมาช่วยนะครับ โดยที่ว่า นะครับอย่างเช่นว่า เราเปิดฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้า ตัว เทรนมิเตอร์เนี่ย เลเวลนะครับ มันมีความแข็งแรงมาก อย่างเช่นว่า เรามีการ ติดไม้ buy ไว้นะครับ โดยเรามีติดไม้ buy ไว้อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ผมทำไว้แล้ว เนี่ยนะครับ เราติดไม้ buy ไว้ ตึ๊ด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  แล้ว ตัวโมเมนตัมเนี่ยมี เปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ แปดสิบหก ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นะครับ แปดสิบหก ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้แล้วเนี่ย แล้วดอดาว ลดลง ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไว้นะครับ อี เอ ก็จะมองว่า ไอตัว กราฟเนี่ยมันน่าจะลงมา มาแบบ เยอะๆ ถ้าเราจะไป buy ต่อ buy ต่อเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ ขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เรา ก็เลยว่า จะมองว่าไอ้ตัวดอดาวเนี่ย มันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะยอมขาดทุน หรือยอม ตัด cut loss นั่นเองนะครับ จะไม่ยอมให้ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะมาช่วยในที่ผมบอกไปนะครับ เวลาขาดทุนเนี่ย มันจะ ขาดทุนไม่เยอะนะครับ แล้วก็กำ ถ้าขาดทุนกำไรก็จะ ขาดกำทุนกำไรถ้าตั้งไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขาดทุนกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะ มา มาช่วยตรงนี้นะครับ ก็คือ ถ้ามันมี เทรนที่ แข็งแกร่งนะครับ แล้วเราติด ไม้ buy อยู่ เราก็จะยอม ขาดทุนนะครับ ซึ่งเราเลือกได้นะว่าจะใช้ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ในอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเป็น Trend Strong Level สอง นะครับ ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าตัวเลขมัน ย่อลงมานะครับ เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ นี่คือ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงื่อนไขนี้ก็จะไม่เข้านะครับ ถึงแม้ว่า ดอดาว จะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานให้ เนื่องจากว่ามันมีโอกาสที่จะกราฟจะวิ่งขึ้นนะครับ มันก็เลยจะไม่ทำงานให้ เพราะว่า อ่า มันเริ่มอ่อนตัวนะครับ แต่ถ้ามันมากกว่า แปดสิบหก เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยก็จะมาช่วยในการ cut loss นะครับ ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเรา เรายอมตัดขาดทุน หรือยอมตัดขาดทุนกำไรนะครับ ให้มันน้อยเพื่อจะรักษาต้นทุนหรือกำไรให้ ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ โดยค่าเริ่มต้นก็จะเป็นค่า false นะครับ แล้วทีนี้ในส่วนที่สามนะก็จะต่อลงมาก็จะเป็นตัว limit protect นะครับ limit protect เนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์อยู่ในฟังก์ชันนี้อยู่สองฟังก์ชันด้วยกันนะครับ แต่แต่ก็อยู่ในตัวของ momentum configuration เนี่ยครับในตัวนี้ ก็ถ้าใช้นะครับ ก็ให้เปิดเป็น true นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ให้เปิดเป็น false นะครับ นะครับสมมติว่าเราเปิดใช้นะครับ เราก็มาตั้งตัว diff limit ตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ห้านะครับ ซึ่งห้าก็จะน่าจะพอดีนะครับ ซึ่งตัว limit ตัวนี้จะมาช่วยอะไรนะครับ limit ตัวนี้จะมาช่วย เอ่อ ไหนนะผมแคปไว้ ตัวนี้จะมาช่วยในการคำนวณระยะหรือ distance เนี่ยในการก่อนที่จะออกออเดอร์นะครับ อย่างเช่นว่า เช่นว่านะครับ ระยะตรงนี้นะครับ เส้นข้างบน ถึงเส้นสีแดงข้างล่างเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นนะครับ แล้วในส่วนที่มันคำนวณนะครับ คำนวณอย่างเช่นว่านี้นะครับ มันจะคำนวณตามระยะ distance ที่เราเซตไว้นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ผมเซตไว้ที่ สามหมื่นแล้วกันนะครับ อย่างเช่นนะ สมมติ สมมติ สามหมื่นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณ สามหมื่น แล้วทีนี้เนี่ย ไอตัว สามหมื่น เนี่ย มันมากกว่า ตัว สองหมื่น ระยะตรงนี้ มันถึงจะออกออเดอร์ให้นะครับ แต่ถ้ามันน้อยกว่านะครับ มันจะไม่ออกออเดอร์ให้ เพราะอะไรนะครับ ถ้ามันมากกว่า มันก็จะมองว่าไอตัวกราฟเนี่ย มันวิ่ง สมมติว่ากราฟวิ่งลงมานะครับ วิ่งตืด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 ลงมาแล้ว มันมองว่าถ้าตัวเนี้ย เอ้ย มีโซน อ่า demand zone นะครับ demand zone หรือตัวแนวรับนะครับ ใช่ไหม อ่า เอาผมบอกว่าเป็นแนวรับแล้วกัน อ่า คนที่จะซื้อใน ในโซนนี้นะครับ มัน มันก็เลยคิดว่าถ้าออกออเดอร์เนี่ย มันถ้าโดนลากก็น่าจะลากมาถึงประมาณนี้ แล้วก็จะมีคนซื้อขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าระยะจากตรงนี้มันน้อยกว่าตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าแนว แนวรับจะอยู่ถึงตรงไหนนะครับ มันจะไม่ออกออเดอร์ให้จนกว่ามันจะคำนวณได้ว่าตัวนี้มันมีจุดแนวรับหรือแนวต้านข้างบนเนี่ยรองรับมันอยู่นะครับ มันถึงจะออกออเดอร์ให้ เพื่อจะให้การออเดอร์นั้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ได้ไม่ไม่เสี่ยงโดนลากเยอะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาคือตัว limit นะครับ limit protect ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ momentum เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้นะครับ อันนี้คือเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสงสัยอะไรก็เดี๋ยว inbox ถามผมอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวไฟล์เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ในเพจให้ดาวน์โหลดได้ใช้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เออเดี๋ยวผมลองกด แล้วก็รันให้ดูนะครับ มันจะโชว์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ นี่ก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ ก็ที่เพิ่มเติมมาตัว Panel นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณของ เทรนนะครับ ของ โอ ดี บี แล้วก็สายซ่าตัวนี้นะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัว Limit Protect ตัวนี้ใช่ไหมครับ เห็นค่าไหมครับ สาม สามหมื่นสอง แล้วก็ตัว Support เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ ค่านี้มันน้อยกว่านะครับ มันก็เลยไม่ยอมออก เพราะว่ามัน มันดูว่าแนว แนวที่มันจะออกออเดอร์เนี่ย อาจจะมีแนวรับที่ไม่มีแนวรับที่จะให้มันอันนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเรามองมันแนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แนวรับที่ประมาณนี้นะครับ มัน มันเลย แล้วก็มันบวกกับตัวที่เป็นระยะเล้งด้วยนะครับ ที่เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะทำงานคู่ คู่กันนะครับ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จริงๆแล้ว มันน่าจะออกนะ ดูแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่ผมลืมเปิดออโต้ดูก่อน ทำไมไม่ออกออเดอร์ งั้นก็น่าจะติดแนว อ๋อ นี่ไงนะครับว่าผมมองว่ามันน่าจะออกออเดอร์ไม่ออกออเดอร์ อ่ะ เดี๋ยวผมดูนี่กันนะ ติดแนวรับหรือเปล่าอ๋อ โอเคครับ มันติด ติดแนวรับนะครับ ติดแนวรับอยู่ ก็เลยไม่ออกนะครับ อ่ะ ขยับมานิดหน่อย ตอนนี้แนวรับอยู่ที่หนึ่งแปดสองศูนย์จุดสอง อ่า เดี๋ยวนะ สอง สองศูนย์ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวนะผมลองวัดดูก่อนนะครับว่าปกติเราเซตค่าตัวนี้แนวรับแนวต้านไว้ที่เท่าไหร่นะระยะเลเวลห้าพันนะครับสองศูนย์สองแปดคร่าวๆนะครับสามพันเราเซตไว้ห้าสามพันห้าพันนะอืมเดี๋ยวนะอ๋อโอเคสามพันนะครับเดี๋ยวจะได้เนี่ยเมื่อกี้เราวัดก็ได้ประมาณสามพันสามพันสองนะเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะโอเคอันนี้ก็ออกออเดอร์ไปแล้วนะครับเพราะมันเลยแนวรับมาแล้วเส้นสีเหลืองนะครับก็เลยออกออเดอร์ต่อเป็น sell นะครับเป็น sell เพราะว่าสัญญาณออกมาเป็น sell นะครับก็ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมีค่า profit ค่า Relative Drawdown Equipment Balance นี่นะครับโอเคถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวสอบถามผมอีกทีนึงแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไฟล์ตัว Update EA SJPI Ver S หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ในเพจเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ